สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาเรื่องเกี่ยวกับการตั้งนาฬิกานะครับ เพราะมีหลาย ๆ ท่านอาจจะงงนะครับกับเครื่องของ สี่ อาร์ สามสิบหก ของทาง Seiko นะครับ ว่ามีทั้งวันและวันที่นะครับ รวมถึงนาฬิกาหลายรุ่นนะครับ ที่เป็นโชว์ด้วยวันนะครับ ก็จะมี การปรับตั้งที่อาจจะมี สอง ภาษาใน หนึ่ง เรือนนะครับ ก็วันนี้นะครับมาดูที่ตัวของ Seiko ไฟว์ รุ่นใหม่นะครับ อย่างเรือนนี้นะครับก็จะเป็นเรือนที่มี สอง ภาษานะครับ เริ่มต้นที่ภาษาอังกฤษสังเกตนะครับ จะเป็นตัวภาษาอังกฤษอย่างนี้วันอาทิตย์นะครับ เราก็เริ่มกันที่ Sun นะครับ มันย่อมาจากชัน Sunday ใช่ไหมฮะ ตัวเนี้ยพอเราหมุน ตัวแม่ประโยคออกมานะครับ แล้วเราก็หมุนเดินหน้าทีนึงนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมีคำว่า ดี โอ เอ็ม นะครับ มันก็ย่อจากตัวโดมินิกานะครับ อันนี้เป็นภาษาอิตาลีนะครับ ก็ถ้ามาที่วันจันทร์นะครับ ต่อไป วันจันทร์ก็เป็นภาษาอังกฤษก็ Monday นะครับ ส่วน ถ้าเป็นภาษาอิตาลีนะครับ Lunedì ครับ ก็ย่อๆคือ แอล ยู เอ็น นะครับ ต่อไปก็เป็นวัน อังคารนะครับ ก็ Tuesday ก็ย่ออย่างนี้นะฮะ ส่วนถ้าเป็นภาษาอิตาลีนะครับ มันก็ เอ็ม เอ อาร์ นะครับ อ่าน Martedì นะครับ อันนี้เป็นภาษาของอิตาลีนะครับ ส่วนต่อไปวันพุธนะฮะ ก็จะเป็น Wednesday นะครับ แล้วก็เป็นภาษาอิตาลีก็ เอ็ม อี อาร์ นะครับ ก็คือ Mercoledì นะฮะ แล้วส่วนของวันพฤหัสนะครับ ก็จะมาที่ Giovedì นะครับ ก็ย่อๆคือตัวนี้นะครับ Gio นะครับ อ่าน Giovedì นะฮะ แล้วก็มาที่วันศุกร์นะครับ ก็ ของทางภาษาอิตาลีก็จะย่อคือ วี อี เอ็น นะครับ ก็ Ven นะครับ ก็คือ Venerdì นะครับ ส่วนวันสุดท้ายก็เป็นของสัปดาห์นะ ก็คือวันเสาร์นี่คือ Saturday นะครับ ถ้าเป็นภาษาอิตาลีก็จะเป็น เอส เอ บี คือ Sabato นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ส่วนเรื่องของการตั้งเวลาให้ตรงนะครับ ก็ แนะนำนะครับ รุ่นนี้นะครับ ตัว สี่ อาร์ สามสิบหก นะครับ อาจจะมีอยู่ใน Seiko หลาย ๆ รุ่นนะฮะ ก็จะใช้วิธีการแฮกเข็ม แฮกเข็มคืออะไร คือการดึงออกมานะครับ เพื่อให้เข็มวินาทีหยุดนะครับ ลองดูนะฮะ เห็นไหมครับ ผมดึงแล้วนะฮะ สังเกตว่าเข็มวินาทีหยุดเดินแล้วนะครับ แต่ว่าการตั้งเวลาให้ ค่อนข้างเที่ยงตรงนะครับ ก็แนะนำว่า อยากให้เข็มวินาทีนะครับ เดินไปถึงที่ สิบสอง นาฬิกานะครับ แล้วเราก็ ดึงมานะครับ เพื่อตั้งเวลานะครับ แล้วเราก็ดึงอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เข็มวินาทีหยุดที่ สิบสอง นาฬิกานะครับ และเราก็อาจจะไปเทียบกับนาฬิกาในมือถือก็ได้นะครับ ซึ่งมือถือเนี่ยเดี๋ยวนี้ค่อนข้างจะเที่ยงตรงมากนะครับ ก็คือจะบ่งบอกถึงทั้ง ชั่วโมง นาที วินาที ซึ่งค่อนข้างแม่นยำมากนะครับ ไปที่ประเทศไหนก็ยังสามารถตั้งได้นะครับ ส่วนเรื่องของการตั้งวันนะครับ ซึ่งมีหลายๆท่านนะครับ อาจจะงงๆว่า เอ๊ะ ทำไมตั้งภาษาอังกฤษไว้อย่างเช่นวันอาทิตย์นะครับ ตั้งไว้แล้วพอตอนเช้ามาจะมาใช้นะครับ ปรากฏว่ามันเปลี่ยนเป็นอีกภาษาหนึ่ง ซึ่ง ทาง Seiko อาจจะมีหลายภาษานะครับ อาจจะมีทั้งภาษาอังกฤษปนกับอาหรับ รวมถึงภาษาอังกฤษปนกับโรมัน หรือภาษาอังกฤษปนกับภาษาจีนนะครับ หรือเป็นภาษาอังกฤษปนกับทางคันจินะครับ อันนี้ก็สลับกันไปนะครับ อันนี้อยู่ที่ตลาดที่ทาง Seiko ไปทำด้วยนะฮะ ก็อย่างตัวเนี้ยก็ จะสังเกตว่าตอนนี้เป็นภาษาอิตาลีอยู่นะครับ สมมติว่าเราอยากได้เป็นภาษาอิตาลีนะครับ ทั้งวันเลยนะครับ ก็ง่ายๆครับ เราดึงเข็ม ดึงตัวหมุดแม่ประโยคมาแล้วปุ๊บเนี่ย เราให้ตัวนี้เป็นภาษาอะไรก็ได้ที่เราอยากเป็นนะครับ อย่างเช่นอย่างนี้เราอยากให้เป็นภาษาอิตาลีนะครับ แล้วก็หมุนให้มันเป็นอิตาลีก่อนนะครับ แล้วเราก็ดึงเข็มนาฬิกาไอ้ดึงดึงเม็ดยมนะครับออกมา แล้วเราก็หมุนเดินตั้งเวลาปกติเนี่ยแหละครับ สมมติตั้งเวลาไปเรื่อยนะ สังเกตนะครับว่าอ่ะตอนนี้เที่ยงคืนแล้วครับ เปลี่ยนวันนะครับ ส่วน อันนี้เป็นวันอาทิตย์ นะครับ ดูนะครับ ตอนนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ ที่เป็นภาษา อิตาลีทั้งวันนะครับ สังเกตดูได้ว่าเราหมุนไปเรื่อยๆนะ อย่างตอนนี้ผ่านมาที่ประมาณเที่ยงวันแล้วครับ สังเกตว่ายังเป็นวันอาทิตย์ของภาษาอิตาลีอยู่เลย นะครับ อ่า มาดูนะครับ พอผ่านมาตอนนี้หกโมงเย็นนะครับ แต่ถึงตอนนี้สองทุ่มละ อ่า สังเกตนะครับว่าจะใกล้เปลี่ยนวันแล้วนะครับ อ่า นี่เปลี่ยนวันนะครับ ประมาณเที่ยงคืนกว่าๆเริ่มเปลี่ยนนะครับ สังเกตจะเปลี่ยนเป็นวันจันทร์แล้วนะครับ แต่วันจันทร์เนี่ยอีกไม่นานครับ ก็จะเปลี่ยนไม่เกินประมาณตีสามนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น วันจันทร์ที่เป็น ภาษาอิตาลีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งหมายความว่าถ้าหากท่านใดอยากได้เป็นภาษา ในนั้นนะคะ อย่างเช่นแบบอยากได้เป็นภาษาอังกฤษ ก็คือตั้งเป็นภาษาอังกฤษไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เราก็หมุนเวลาปกติเนี่ยแหละครับ ให้ได้เวลาที่เราต้องการปุ๊บ แล้วเราก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ทั้งวันเนี่ยก็จะเป็นภาษาที่เราตั้งไว้เลย นะครับ ก็คลิปนี้คิดว่า คงเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ที่คิดว่า ตั้งนาฬิกาอย่างไร เผื่อมาดูแล้วจะได้กระจ่างชัดนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เรามาคุยกันเรื่องอื่นต่อนะครับ เอาไว้ติดตามกันต่อตอนต่อไป ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางเราด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ